ก่อนอื่นนะคะ ขอนิดนึงนะคะกับการบอกบุญในการยาตราในครั้งนี้อาจารย์ค่ะ
ฮะ เออนะ
การยาตราอัสตคณปติ
มันเต็มแล้วแหละเราคงไม่ได้รับแต่คราวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปด้วยอัศคณปติครั้งที่สองของเรา
เออ ค่ะ
นะครับถ้าไม่ได้ไปด้วยไม่ต้องเสียใจว่าไม่ได้ร่วมบุญไม่ต้องร้องห่มร้องไห้
อืม
ก็มีสายโทรเข้ามาศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด สาม แปดโทรเข้ามาได้ว่าต้องการร่วมบุญเท่าไหร่โอนมาเดี๋ยวพี่เดย์บอกบัตรบอกเลขที่บัญชีให้โอนมาแล้วทุกบาททุกสตางค์อาจารย์แบงค์แยกบัญชีใช้กับบัญชีเงินเก็บบัญชีเงินบุญแยกเป็นสามบัญชีเงินใช้เงินเก็บแล้วก็เงินบุญตั้งหากเราเอาเงินเนี่ยนะครับเพราะว่าวัดเทพมนเทียนบทเทพมนเทียนยังไม่เสร็จแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าเสร็จแล้ว
อยากจะร่วมทำบุญ ต่างหาก อืม จ้ะ
กำหนดเสร็จมันเดือนเมษามันเลยมาแล้วก็ยังไม่เสร็จ
เมษายน
เนี่ยอันนี้คือ
เขาปรับปรุงปรับปรุง
before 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 หรือ after วะ
before before
before ก่อน ก็ตอนที่เราไปรอบแรกครั้งที่หนึ่งเดือนกุมภาก็ยังเป็นรกๆอยู่
ภาพ ก่อน
นะฮะก็คืออันเนี้ยคือยังยังไม่มีอะไรเลย นะเราก็รอบแรกเราไปเดือนกุมภาก็ได้บริจาคไปแล้วเกือบหมื่นเหมือนกันนะ
ยัง อือหือนะคะร่วมทำบุญ
นะก็ร่วมทำบุญนั่นเป็นส่วนหนึ่งก็ยังดีในการสร้างฝ้าสร้างเพดานสร้างสร้างหลอดไฟคือบูรณะโบสถ์ให้สวยมากขึ้นและโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ของเทพทุกพระองค์เลยมีเทพทุกพระองค์จริงๆ
ร่วมทำบุญ ค่ะ อืม
พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระอินทร์โอ้เยอะมากนะมีพระพิฆเนศด้วย
ครบทุกองค์อ่ะ
พอเราสร้างวิหารสร้างไฟให้พระพิฆเนศนะครับเราก็จะมีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตอันนี้รู้สึก
ค่ะ
after แล้วที่ผมไปดูล่าสุด
อันนี้ ค่ะ หลังจากที่ไปมา
เนี่ยเห็นป่ะ สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ทำสวยเนาะ
ขาดอีกเล็กน้อยเองเท่านั้นเอง
ก็
สวยขึ้นเลยเห็นไหมล่ะ
อาจจะเหลือไฟเหลืออะไรอีกนิดๆหน่อยๆเออ
ใช่ใช่ เรามาร่วมสร้างนะครับร่วมสร้างกันร่วมปัจจัยกันนะครับเพราะจริงๆมันต้องหลายแสนบาทมากถ้าทำน่ะนะเราหลักพันหลักหมื่นก็ได้บุญแล้วในร่วมกันสร้างให้เทพนะครับไม่ใช่ว่าเอาขอแต่กับเทพอย่างเดียวนะเราต้องทำให้เทพด้วยแล้วเทพเนี่ยไม่เคยหลอกใช้งานคนฟรีๆ
ใช่ ค่ะ อือหือ
เทพไม่เคยได้เอาของคนฟรีๆแล้วไม่ให้ผลตอบแทนเทพตอบแทนอยู่แล้วนะท่านดูแลแล้วอันนี้คือด้านล่างเขากำลังสร้างสร้างเสาเป็นซุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเป็นเสาหินอ่อน
ท่านดูแลเราอืม อือหือ
นะซ้ายขวาเลยเพราะตอนแรกไปเนี่ยไม่มีเสาทางเข้าอย่างนี้นะอันนี้เขาก็เนี่ยเสาเงี้ยสวยใช่
จ้ะ ทำดีนะทำดีนะแต่คราวที่แล้วที่ที่เพิ่นไปยังไม่มีไม่มีเลยไม่มีเสาเลย
นะครับ ใช่ ก็ไม่มีไม่มีเสาไม่มีอะไร นะเราไปร่วมบุญกันนะเราไปร่วมบุญกันดีกว่า
ร่วมทำบุญกันจริง
นะนะพี่เปิ้ลนะ
จริง
ไปด้วยกันนะ
จริง ๆแล้ว
นะไปด้วยกันนะพี่เปิ้ล
<laughs> เนี่ยอาจารย์อาจารย์นี่ตลสะกิดสะกิดว่าทุกครั้งเลยนะ
นะ <laughs> ก็ ก็ครั้ง
สะกิดไปไหมพี่เปิ้ลไปไหมสะกิดสะกิดไหม
ฮะไปไหม บอกพูดออกรายการเลยเนี่ยกลัวไม่ไป
เออ
เพราะว่าเขาไปแล้วก็กลัวแบบโอ๊ยเบื่อไม่อยากไปซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่า
เราอ่ะไม่มีเบื่อหรอกเออเราชอบเราขอดูคิวก่อน
เหรอครั้งนี้ไม่เหนื่อยครั้งแรกเนี่ยมันสามสี่ทุ่มกว่าจะกลับถึงกรุงเทพห้าทุ่มครึ่งพอดี
เฮ้ย
นะ
มันเขาเรียกอะไรนะกะมันไม่ใช่เรื่องยากนะ มันอยู่ที่นี่อาจารย์ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเออ
ใช่ไหม เออ
เรามีความสุขกับตรงนี้ไง
ใช่
จะให้เที่ยงคืนตีหนึ่งยังไงเนี่ย เราก็อยู่ได้
แล้วก็ครั้งนี้น่าจะกลับเร็วประมาณไม่เกินสองทุ่มน่าจะเสร็จจากวัดสมานแล้วนะไม่เกินสองทุ่มแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปนครนายกและเหลือสามจังหวัดไม่ได้สี่จังหวัด
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้อ้อมไปเหลือสามจังหวัดเหลือสามจังหวัด
ไม่ได้อ้อมไม่ได้อะไรแล้วก็คือเหลือสามจังหวัดประหยัดเวลาสักสี่ชั่วโมงอ่ะ
อือหือ
ประหยัดเวลาสี่ชั่วโมงก็ต้องกลับเร็วอยู่แล้ว
ใช่แล้วนะคะ
กลับเร็วอยู่แล้วเผลอๆไม่เกินสองทุ่มออกจากวัดสมานแล้ว
อือหือนะคะแต่ถ้าถ้าใครไปวัดสมานนะคะ
นะครับ อืม
ที่วัดสมานเนี่ยเราก็สามารถร่วมทำบุญได้เช่นเดียวกัน
ไปถวายสังฆทาน ใช่คราวนี้จะยังไม่เตรียมสังสังฆทานให้เตรียมมาเองเลยไม่ต้องกลัวไม่มีที่เก็บเพราะว่ารถทัวร์มีรถตู้ก็มีอีกคันหนึ่ง
ให้เตรียมเองเนาะ อือฮะ
นะเอามาเลย
เก็บได้
อะไรก็ได้ตาลปัตรบาตรพระพระตรงพระไตรแล้วแต่จะถวายเลยแต่อย่าเป็นของกินเพราะว่าหลังเพลเอ้ยเป็นตอนเย็นแล้วอ่ะ
อือหือ ไม่ใช่ชะ เย็นแล้วถ้าไม่ฉันฉันฉันแค่สิบเอ็ดโมง
ใช่เอาเป็น ของแห้งให้หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะให้อาจารย์แบงค์เตรียมให้ห้าสิบหกสิบชุดหนึ่งก็คือมันก็เหมือนของเหมือนกันหมดเลย
ดีกว่า อือหือ
นะมันก็ไม่เป็นประโยชน์ก็เอาแบบเอออย่างเงี้ย
ใครอยากจะถวายสังฆทานแบบไหนก็
สิ่งที่พระสงฆ์ต้องการจริงๆนะอาจารย์แบงค์ได้บวชเป็นพระอาจารย์แบงค์ก็รู้ว่าจริงๆอ่ะพระสงฆ์เนี่ย
เอาอะไรอาจารย์
เนาะ
ต้องการ
<laughs> คือสิ่งที่ต้องการจริงๆเลยนะก็คือมีรองเท้าแน่นอน
คือ ล่ม
รองเท้าร่ม นะไฟฉายก็ต้องต้องการ
ยา
นะยาทั้งหลายนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่ในถังสีเหลืองเพราะที่อาจารย์แบงค์ไปบวชโอ้โหถังสีเหลืองเต็มวัดไปหมดเลยอะถังสีเหลืองมีแต่กองกองกองเต็มวัดบางทีก็ไม่ได้ใช้นะเป็นขยะอีกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นถุงมาก็ได้อย่างเงี้ย
อืม เห็นเห็น เออ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถุงดำจำเป็นถุงดำหลายคนไม่อยากถวายถุงดำเพราะดูเป็นอัปมงคลแต่จริงๆแล้วเป็นมงคล
ค่ะ อือหือ
ถ้าเราถวายถุงดำเป็นสังฆทานเท่ากับว่าอะไรครับเอาขยะออกไปจากชีวิตของเราไง
อืม
เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรานะถังขยะถังน้ำ
ใช่ไหมคะ
เป็นถังขยะแบบ size big big เนี่ยเอามาเลยนะ
จริงๆแล้วในรูปแบบไหนก็ได้อือหือนั่นเอง
ซื้อมาเลยเป็นสังฆทานได้ใช่ นะครับเออ
ถ้าคือสั่งอย่างที่อาจารย์ว่าสังฆทานนี้มีหลายรูปแบบ
ใช่ใช่ ใช่
อือหือ
นะอยากให้อยากให้ร่วมบุญกันใครไม่ได้ไปนะหรือใครฟังอยู่นะจะได้รู้ว่าตัวเองต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับสังฆทานนี่จำเป็น
อือหือ ใช่แล้วค่ะ ของของของชมัยเนี่ย
นะครับ ฮะ
ด้วยอุปนิสัย พูดอีกแล้ว
ใช่ไหม
ของชมัยเนี่ยโดยตรงนะประสบการณ์โดยตรงเดินเข้าเลยห้างหยิบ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 แล้วก็ไปทั้งถุงเลย
ใช่ไหม เออ
<laughs> ถวายสังฆทานทั้งถุง
เออเป็นถุง ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นถังสีเหลืองๆ
นะอื
แล้วถุงเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นถุงเหลืองด้วยนะแหมบางทีห่อต้องเอามาห่อสีเหลืองกลัวไม่รู้ว่าจะถวายสงฆ์ต้องเป็นสีเหลืองมาผูกโบเหลืองทุกอย่างเหลืองหมดส้มหมดอันนี้ไม่เกี่ยวนะถุงบิ๊กซีโลตัสถุงเซเว่นก็ถวายได้
ม อืม อันนี้ก็แล้วแต่อือหือเออนั่นเองค่ะ
ใช่ไหมครับเออ ใช่ไหมถุงสีขาวก็ได้
ก็เตรียมไปนะคะสำหรับใครที่ไปยาตราในครั้งนี้
อ่ารับสายหรืออะไรเนี่ย